More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together. Past the rings of Saturn, across the Milky Way, where it's raining diamonds, we'll pretend someday, speaking without words, in perfect harmony. I'll run away with you to another galaxy. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
วันนี้มาเป็นนางมโหธรเทวีนางสงกรานต์เป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ โอ้ยแอฟแอฟรู้สึกดี ใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มาเป็นนางสงกรานต์ในปีนี้นะคะสำหรับนางมโหธรเทวีค่ะ
อย่างวันนี้ชุดที่ใส่เป็นยังไงบ้างครับพี่แอฟมีความยากง่ายยังไง
โห ต้องเรียกได้ว่าแอฟรู้สึกโชคดีมากๆเลยค่ะ ที่ที่ได้มีโอกาสใส่นะคะ เพราะว่าได้ข่าวว่าผ้านี่ก็คือปักใหม่เลยเนี่ยค่ะปีกแมงครับนี่ก็คือปักเป็นงานมือปักใหม่ทั้งหมดนะคะ เพื่อให้เข้ากับชุดของนางสงกรานต์ปีนี้ เพราะว่าเป็นเอ่อท่านก็ทรงนกยูงนะคะ ก็เลยเป็นเป็นเหมือนปีก
ครับ
เป็นเหมือนปีก
แต่มันนานมากแล้วเนาะที่ไม่เห็นพี่แอฟแบบแต่งเต็มขนาดนี้
ใช่ค่ะใช่
เพราะตั้งแต่สุริโยไทย
ใช่ไหม
นเรศวร
เสียอยุธยา
พระนเรศวร
นเรศวร
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหมพี่แอฟหรือว่า
เออหลังจากนั้นก็มีบ้างแต่ว่าอาจจะเป็นไทยคนละยุคกันค่ะ
พอนานๆทีได้แต่งแล้วเป็นไงครับพี่แอฟ
องค์ลงไหมคะ
มีความสุขแล้วก็ภูมิใจทุกครั้งที่ได้ใส่ชุดไทยค่ะ
หนักไหมคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเครื่องทองทั้งหมดเนาะ
หนักค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นเป็นของจริง แล้วก็เป็นของเก่าทั้งหมดค่ะ ทุกทุกชิ้นส่วนเลยค่ะ ทุกเครื่องประดับในวันนี้เลยค่ะ ตอนแรกก็ก็ก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าเรื่องของน้ำหนักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า พอเอาเข้าจริงพอเรารู้สึกว่าเอ้ยเราโชคดีได้ใส่ก็ลืมเรื่องน้ำหนักไปหมดเลยค่ะ
อะไรมันยากสุดครับในการแต่งตัวครั้งนี้ หัวไหมหรือว่าเพราะมันต้องดึง
เอาเป็นว่าแอฟคงเป็นบทบาทที่ง่ายสุดค่ะ ต้องยกเครดิตให้เสื้อผ้าหน้าผมค่ะ
เพราะว่าเห็นว่า reference คือมาจากโบราณจริง ๆ เลยใช่ไหมคะพี่แอฟ
ใช่ค่ะ วันนี้แอฟน่าจะเป็นงานแบบว่าในส่วนที่ part ง่ายสุดอย่างที่บอกทีมเสื้อผ้าหน้าผมทำการบ้านกันหนักมาก แล้วก็ตอนแต่งตัวทุกอย่างก็นุ่งสด
แสดงว่าทุกอย่างก็อิงทางทางเขาเรียกว่าอะไรทางทางตำนานของทั้งหมดเลยใช่ไหมครับพี่แอฟ
ใช่ค่ะ ก็คือตามคอนเซปต์เลยค่ะ ก็คือปีนี้ก็เป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็เอ่อมากับนกยูงค่ะ
อ่ะให้พี่แอฟฝากเชิญชวนครับให้คนมาเที่ยวสงกรานต์
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะ มาเที่ยวงานสงกรานต์กันที่นี่นะคะ ที่นี่วันนี้แอฟอยู่ที่ไอคอนสยามนะคะ กับงานมหาสงกรานต์วันนี้เป็นวันแรกนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะคะ ให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันที่นี่ค่ะ
สงกรานต์ปีนี้พี่แอฟไปไหนครับ
สงกรานต์ปีนี้เหรอคะ ก็อยู่กับครอบครัวค่ะ ค่ะ ก็อยากให้อยากเชิญชวนทุกๆคนด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วงสงกรานต์เป็นช่วงที่เราทุกคนได้มาอยู่รวมกัน หลายๆคนได้กลับบ้าน แล้วก็แน่นอนทุกคนมีวันหยุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ใช้เวลาช่วงวันหยุดนี้กับครอบครัวกับคนที่เรารักค่ะ
อย่างพี่แอฟเคยมี feel แบบว่าเล่นน้ำปะแป้งอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับพี่แอฟ
ค่ะ
แบบเล่นน้ำสงกรานต์
เล่นน้ำปะแป้ง
มีไหมมีมีเคยยิงปืนฉีดน้ำไหมพี่แอฟ
อะไรอย่างเงี้ยมีไหมมี feel ไหม
ไม่ไม่มีนานแล้วค่ะ
จริงๆมันมีไหมมีแบบแป้งมียิงปืนฉีดน้ำขึ้นกระบะอุ้ย
เออ
รู้เลยอ่ะ
มีไหม
รู้เลย
อาฉีดน้ำคงมีขึ้นกระบะยังยังหรือว่าเราจะลองปีนี้
เออ
มันต้องมันต้องได้สักอย่างเออมัน
แถวแถวไอคอนสยามจะมีไหม
อ่ะ
อ
จริงๆอยากลองไหมลองปลดปล่อยไหมแบบฉีดน้ำสาดน้ำแบบ
ลูกสาว
ใช่อยากค่ะอยากค่ะ
เออ
อุ๊ยยิ่งอากาศปีนี้แอฟว่าโอ้โฮทุกคนจะต้องมีความสุขในการเล่นน้ำ
หน้าเปียก
เออ
มากๆ
ปีใหม่อะคะชวนไปไหนไหมคะ
ถ้าถ้าได้อาจจะได้เห็นพี่แอฟแบบ ข้าวสารสีลมเนาะ หรือปืนสีดาแบบ
ไม่ค่ะเพราะว่าอยู่ไอคอนสยาม
ไม่น่า อ่า โอเคเราต้องพาปีใหม่ไปเล่นน้ำด้วยไหมคะคุณแม่ค่ะ
อ๋อแน่นอนค่ะ
เออคนนั้นน่าจะอยากเปียกนะแม่นะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออเขาเคยร้องขอพี่แอฟไหมครับว่าแบบว่าอยากเล่นน้ำสงกรานต์แบบ
อยากเล่นนะอยากสาดน้ำ
feel แบบสาดน้ำจริงๆจังๆเงี้ย
อ่าก็ไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ปีนี้เขามี request ไหมว่าจะไปที่ไหนแบบเอออยากไปเองหรือว่าไปแบบต้องพาไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ยังไม่ได้คุยกันค่ะ
อ่า แต่ต้องมีแน่นอน
แต่ก็ใกล้แล้ว
ใกล้ใกล้แล้ว
เริ่มต้องทำใจไหมฮะเพราะว่าก็ยิ่งโตขึ้นทุกปีทุกปีไงพี่แอฟเออ
ก็คุยกันแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ
อ่า
ค่ะ
เขามีขอ
มันก็มีทั้งง่ายและยากขึ้น
อ่า
มีขอไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าครอบครัวกับเพื่อนๆก็คือสนิทกันหมดค่ะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าไปกับเพื่อนก็คือครอบครัวเพื่อนด้วยหมายถึงมีผู้ปกครองด้วยแอฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็
ก็คือเรียกว่ายังยังอยู่ในวัยที่อยู่ในสายตาอยู่เนาะ
ใช่ค่ะแน่นอน
ตลอดเวลา
เออ
ค่ะ
ก็คือเป็นก็คือเป็นพี่สาวน้องสาวได้เหมือนไปดูคอนเสิร์ต
วันนี้ก็เกือบจะมาด้วย
พี่สาว
ใช่ค่ะใช่ค่ะเอาเราเราต้องเป็นแบบนั้นค่ะ
ได้ เออพี่แอฟเรื่องหนึ่งเรื่องที่
เออ
วันนี้เขาก็ตื่นเต้นว่าคุณแม่จะได้แบบใส่ชุดไทยเป็นนาง
ว่า
อ่า
สงกรานต์ ได้ได้เห็นนะคะอู้เขาให้ไลฟ์ตลอดเลย <laughs> วิดีโอคอลค่ะว่าแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แสดงว่าเขาชอบให้คุณแม่แต่งตัวใช่ไหมครับพี่แอฟ
ใช่ค่ะชอบมากชอบมาก
เพราะว่าเพราะปกติอย่างปีที่แล้วมีรดน้ำไหมนะพาไปรดน้ำพระหรือว่าพาอะไรอย่างงี้มันมีปีนี้มีไหมครับ
มีค่ะก็ปกติแล้วก็จะสรงน้ำพระทุกปีอยู่แล้วค่ะแล้วก็ก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อะค่ะ
อืมอ่ะพี่แอฟอีกเรื่องหนึ่งเรื่องละคร
ค่ะ
ล่าสุดมีภาพแชร์
แชร์เรื่องแชร์จูบกันแบบทุกคนตกใจ
แอฟตกใจตกใจกับเรตติงมากกว่าค่ะ
เออ
เรตติ้งดีมาก
เขาบอกว่าเรตติ้งสูงที่สุดในละครล็อตหลังค่ะ
ช่วงวันแรงมาก
เออ
โอ้อันเนี้ยแอฟต้องแบบ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณคนดูทุกๆคนเลยค่ะมัน
ค่ะ
มันเป็นความชื่นใจ ที่คนกลับมาแบบว่ารักในการดูละครไทย แล้วคนก็ให้โอกาสในความเป็นหัวข้อของละครเรื่อง อ่าเรื่องง่ายคือเรื่องผัวๆเมียๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนยอมแบบให้โอกาสเปิดใจแล้วพอดูจริงๆเฮ้ยมันได้อะไรมากกว่าที่คิดจริงๆค่ะอันนี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะอันนี้ไม่ได้พูดในนามของแอฟคนเดียวนะคะก็คือพูดในนามของทีมงานทุกๆคนเลยค่ะที่มีส่วนในเรื่องนี้ค่ะแอฟว่า
อ่า
มันจะ เป็นที่รักของคนดูณตอนนี้ขนาดนี้ไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งอะค่ะ
เรียกว่าคิดไม่ผิดใช่ไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่แอฟก็จะไม่รับละครแนวนี้เลยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกคิดไม่ผิดเลยที่รับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ยังไม่จบจริง
รู้สึกว่าตัดสินใจถูกที่รับเรื่องนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำแล้วค่ะจริง
อ่า
ๆ แล้วสุดท้ายถ้าผลลัพธ์ออกมากระแสตอบรับจะดีหรือไม่ดีแอฟก็รู้สึกว่าแอฟตัดสินใจถูกแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำตั้งแต่ตอนถ่ายทำแล้ว
เล่าเล่าถึงฉากจูบหน่อยพี่แอฟ
เออ
ค่ะ
อืมหลายๆคนก็ไม่ค่อยเห็นพี่แอฟแบบ
อาจจะยอมจูบจริง
จูบจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนาะครั้งนี้ทำไมถึง ยอมครับ
จริงๆจริงๆก็ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
อา
เอ่อที่ที่เล่นจริงนะคะ แต่ว่าสำหรับแอฟมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ ความกังวลความยากมันไม่ได้อยู่ที่ที่การจูบเพียงอย่างเดียว วันนั้นจริงๆแอฟแอฟเครียดด้วยหลาย ๆ อย่างเลยค่ะคือ เพราะว่าเป็นฉากที่เอ่อบัวบงกช ระบายความเสียใจความอัดอั้นมันคือทุก ๆ อย่างเลยค่ะ มันมันไม่ใช่แค่เสียใจแค่เศร้าอย่างเดียว แต่มันคือความเจ็บปวดความอัดอั้นกับสิ่งที่อดทนมาสิ่งที่เพิ่งเจอในวันนี้ คือทุกความรู้สึกแบบ ความรู้สึกร้อยแปดเลยที่ที่พลั่งพลูออกมา และตอนนั้นก็เป็นจังหวะที่ <laughs> ที่คุณคุณนาย
เออ
ก็เข้ามาพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีความรู้สึกลึกๆว่าเราก็เปิดกับผู้ชายคนนี้ ไม่งั้นก็คงไม่ไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าในแง่นักแสดงอ่ะมันมันยากมากๆในการรวมหลาย ๆ ความรู้สึก แล้วก็การไล่ลำดับความรู้สึกไปจนถึงที่กว่าจะถึงเลิฟซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันไม่ใช่แค่แบบ เรารักกันแล้วก็จูบกัน อันนั้นมันก็จะง่ายกว่า
แต่นอกจากอืม
แอฟมัน มันร้องไห้ไปด้วย แล้วเราก็ต้องมีหลาย ๆ ความรู้สึกในนั้นนะ
นอกจากท่าท่าเอ่อฉากจูบและท่าของแม่แอฟอะค่ะแบบหลายหลายคนเขาแซวว่าแบบ มันเป็น curve ได้มันดูแบบเซ็กซี่มาก
แต่อันนั้นไม่ได้ตั้งใจ
คนดูรายละเอียด
เออ
อันอันนั้นมันอันนั้นมันคือมันต้องจัดสรีระยังไงแบบ อะไรวะ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตโทษ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตโทษผู้กำกับเลยละกันค่ะ โทษพี่สันเลยละกันค่ะ เพราะว่าพี่สันเป็นคนดีไซน์ให้ให้นางเอกนั่งนั่งเอ่อแบบว่าจิบไวน์ อยู่บนเคาน์เตอร์ครัวค่ะ แต่จริงๆพี่สันก็เลือกจุดจุดนี้เพราะว่าบอกว่า มันเป็นจุดที่ครัวเปรียบเสมือนเป็นชีวิตของบัวบงกชเลยค่ะบัวบงกชใช้ชีวิตวนลูปอยู่แต่ในนั้นซักผ้าล้างจานทำอาหารทำขนมคือทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตเขาอยู่ตรงนั้น แล้วพี่สันก็ทิ้งท้ายว่า แล้วความรักเขาก็เกิดตรงนั้น
เออ
แล้วเห็นมีคนแซวไหมคะ
แต่จริงๆเขาก็โดนยื่นใบหย่าตรงนั้นเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เห็นคนแซวไหมคะแบบโอ๊ยทำไมแบบ มันจะภาพมันเป๊ะ
ท่าเธอเป๊ะขนาดนี
อ๋อแต่แต่ถ้าไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆ
้
ตอนนั้นโฟกัสอยู่แค่แบบ เราเจออะไรบ้าง เราเจออะไรอยู่ แล้วแล้วผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเรา ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันไปตามอารมณ์ของคนใช่ไหมพี่แอฟณตอนนั้น
ใช่ค่ะ
อาจจะคนเจออาจจะยกความดีให้พี่สันหรือเปล่าเขามองขาดเนาะ
ค่ะ
ค่ะแต่คนก็แซวว่าแล้วตัวจริงจะดูได้ไหมฉาก
ค่ะ
เออ
นี้
อ๋อต้องได้ค่ะ
เอ
ดูยังดูหรือยังครับพี่แอฟ
ค่ะดูค่ะดู
ตัว
เพราะว่า viral มันเยอะเต็มโซเชียลไปหมดเราต้องเห็นแล้วล่ะค่ะเนี่ย
ค่ะ อ๋อดูค่ะ ต้องดูค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้างกับที่ปรึกษาละครของเราคนนี้
ค่ะ เขาว่ายังไงบ้าง เขาก็บอกว่าเก่งมากค่ะ
เออเขาเขาเขาทนดูได้ใช่ไหมคะแม่ค่ะ
ค่ะ
เขาทนดูได้เนาะ
ไม่รู้ทนหรือเปล่าแต่ว่าก็ดูค่ะ
เออ
เขาปิดตาอย่างนี้ไหมครับพี่แอฟ
อันนี้ดูด้วยกัน
ไม่แน่ใจไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เออแต่เขาก็ชมเนาะว่าแบบดีมากเก่งมาก
ค่ะ เพราะอย่างที่บอกก็ก็มีอะไรก็ปรึกษาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะติดตามผลงาน
ค่ะ
อย่างพี่แอฟได้ได้เล่าให้เขาฟังก่อนไหมครับว่าวันนี้จะแบบอาจมีฉากอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
คือปกติคุยกันตลอดอยู่แล้วค่ะ หมายถึงว่าจะไม่ว่าจะฉากรูปแบบไหนก็ก็เล่าตลอด
อืม ให้ทำใจไว้ก่อนให้เขาทำใจไว้ก่อน
ไม่ไม่หรอกค่ะ ก็เป็นการบอกเล่าปกติ
หลังจากนี้มันจะ
จากนี้
เริ่มเพิ่มเติมไปกว่าเดิมไหมครับ
เพิ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก็มีอีกค่ะ
โอ้ย
อันนี้คือแจ้งให้ทราบหรือว่ายังไง
ใจกันจ้า
บอกบอกให้รู้
แต่ค่ะ
<laughs> เตรียมไว้เพื่อทราบ
เออเออ
มีอีกนี่คือจะแบบมากกว่านี้หรือว่าแบบเออมันจะระดับนี้ไป
เออ
อืม <laughs> อยากให้ติดตามค่ะ
เออแม่แม่ไม่อยาก spoil อ่ะเออ
อยากให้ติดตามค่ะ
ส่วนใหญ่จะ take เดียวผ่านเลยไหมครับพี่แอฟถ้า
เรียกว่า
love scene อย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่อะค่ะ ส่วนใหญ่เพราะว่าอารมณ์มันเยอะอะค่ะแอฟว่าพี่สันก็ก็ค่อนข้างเข้าใจแล้วแล้วพี่สันเป็นผู้กำกับที่จะรู้จักธรรมชาติของนักแสดงแต่ละคนค่ะ
อืมอย่างทางอย่างตรีเองเขาเกรงไหมฮะที่จะแบบต้องมา love scene กับพี่แอฟอะไรเงี้ย
ก็ตรีก็บอกว่าตรีเกรงนะคะ แต่ว่าแอฟเห็นเวลาเขาเล่นเขาก็เล่นได้เลยไม่เกรงเลยนะ
เออแต่เขาก็เหมือนแอบเกรงใจทางคนของเรา
เออ
ของเรา
เหมือนกัน
เหรอคะไม่หรอกค่ะ ถ้าเขาจะเกรงใจส่วนใหญ่ตรีก็ชอบพูดว่าเออเขาเขาเกรงใจแอฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอฟก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้าคือการทำงานเราเต็มที่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้แบบโฟกัสกับบทได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกไม่ต้องกังวลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรีก็ทำได้แบบเต็มที่จริง
เออ อ่า
ๆ แล้วมันก็ช่วยส่งอารมณ์ซึ่งกันและกันค่ะ
อืมหลังจากนี้เรื่องแบบแนวนี้พี่แอฟจะรับอีกไหมคะถ้าแบบมีติดต่อมา
แนวแบบสามี
แบบสามี
แนว
ภรรยาอย่างเงี้ยเหรอคะ
สามีภรรยา
ภรรยาหรือว่าแบบ
แล้วแต่บทเลยค่ะ
อ่า
คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นแนวนี้แต่มันสร้างประโยชน์ให้คนดูแอฟก็คงสนใจค่ะ
หลังจากนี้มีต่อต่อเลยไหมครับพี่แอฟ
ยังค่ะยังค่ะ
ยังพักก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่แอฟ
โอเค
โอเคไหมโอเค
ที่หมอลักษณ์ดูดวงของราศีพี่แอฟอะว่าปีนี้ให้แบบคนที่มีคู่ให้รวบรัดแต่ง
ค่ะ
แล้วเนี่ยถ่ายไปได้ไร
มีคู่ให้รวบรัดแต่ง
ให้รวบรัดอ๋อค่ะ
ราศีของพี่แอฟอะ ที่หมอลักษณ์บอกว่า ถ้าคนมีคู่อะเขาจะให้แบบแนะนำให้แต่ง
ไม่ได้แต่งงา
ให้แต่งเลยรีบแต่ง
น
อ๋อค่ะ
คิดไหมคะแม่
รีบแต่ง
ใช่ครับ
เออ
ที่ถามไปเมื่อวันเสาร์พี่แอฟบอกยังไม่ได้ดูอะครับ
เออ
ที่บอกว่าลืมอ่ะเป็นไงบ้าง
ก็อยู่กับอาจารย์ตั้งแต่วันนั้น
เออ
อ
ได้ครับแต่น้อง
ก็ได้ยินแค่นี้ก็รู้สึก
ติดกับ ขอบไอ้แท็งไอ้บ่อน้ำอยู่นะตอนเนี้ย
ก็รู้สึกเออมันเป็นสิ่งดีๆ รู้สึกเป็นสิริมงคลก็ก็ happy แล้วค่ะ
ก็เลยต้องทำตามนิดนึง
อุ้ย
ค่ะทำยังไงอะคะ
อันนี้ต้องบอกผู้ชายหรือเปล่า
ให้ให้รวบรัดแต่งอย่างเงี้ยแม่
เหรอคะแอบไปรวบใครเดียว
จริงๆพอพอหมอลักษณ์เขาพูดมาเราเขามีแนะนำต่อไหมครับหลังรายการหรือว่า
ใช่แล้ว
ไม่กล้าถามต่อเลยค่ะ
เอาไปแล้ว
ไม่ค่ะจริงๆแล้วมันก็คือถ้าเกิดเวลาเชื่อว่าทุกๆคนก็เหมือนกัน ถ้าเกิดโดนทักแล้วมันเป็นเรื่องดีๆ เป็นสิ่งดีๆอ่ะ
ก็ยิ้มยิ้ม
เออเราก็ยิ้มรับแล้วเราก็แค่นี้ก็รู้สึกมีความสุขแล้วค่ะ
แต่มันไม่กดดัน
เออ
ดีกว่าไม่สบายใจ
ใช่ไหมพี่แอฟไม่กดดันใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
แต่ทุกคนลุ้นมากเลย
ถ้าถ้ามีคนพร้อมจะมารวบรัดเรานี่พร้อมแต่งไหมคะ ตายละ
ก็ ไม่รู้
เนี่ยกดดันแล้วเนี่ย
อันนี้กดดันแล้ว
ตอนนี้กดดันแล้ว
เออไม่ไม่ได้กดดันกัน ตายแล้วนะกดดันอย่างนี้
กดได้คำตอบเออ
เออ
ก็อย่างน้อยเราก็อย่างที่บอกค่ะ อย่างน้อยก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกดีตรงที่อ่ะมันก็ ก็แปลว่าน่าจะมาถูกทาง
อ่า
อ่า ก็เป็นสัญญาณที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนก็ลุ้นมากว่าอาน่าจะต้องแล้วล่ะ
เออ
ชอบเหลือเกินคู่นี้อะไรเนี่ยแบบ
เออต้องแก้เคล็ดนิดหน่อยเออ
ลุ้นอยากให้แต่งเร็วๆลุ้นด้วย
ลุ้นด้วยค่ะ
หลายคนอยากเห็นอยากเห็นแม่มีความสุขไปเรื่อยๆไง
ใช่ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไรมีความสุขไปกว่า
กับน้อง
ไปกว่าการที่แอฟได้ทำงานที่แอฟทำแล้วมีความสุขแล้วคนดูดูแล้วมีความสุขเช่นเดียวกัน หรือการที่คนพูดอย่างเงี้ยค่ะว่าเอออยากเห็นแอฟมีความสุข อันเนี้ยคือความสุขของแอฟค่ะ
อ่า
จบสวย
โอเค
ขอบคุณนะคะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ